พวกเราพักกันที่กัดกัดการ์เด้นเฮาส์สองคืนนะคะ เรากลับมาจากเที่ยวหมู่บ้านกัดกัดวิลเลจแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้คืนแรกเราจะออกไปหาข้าวกินกันค่ะ
รถทริปที่แท้ทรู
ไปกันค่ะ
ที่พักร้านอาหารปิดจ้า มาเลาะหากินจ้า เดินมา จะเป็นกิโลแล้วจ้า ฮ่าฮ่าฮ่าแท็กซี่ แท็กซี่ แท็กซี่เวียดนาม <laughs> เหมาไปกินข้าว <laughs> เดินจนขาลากจากหมู่บ้านกัดกัด เย้
เอาใกล้กับบรรยายไปทำแม่ กระดานี
อะไร ซินเจ้าสิไม่ใช่สบายดี
โอเค
ลดให้แปดหมื่นได้ไหมรีวิว
เสร็จแล้ว
เออเขาบอกสามกิโล ไม่รู้อันไหนตรงไหนถึงสามกิโลไม่สามกิโลนะ
ตกลงไปทะเลสาบเหรอ
ใช่
โอ้ กินไกลกินไกลบ้าน
ไหนๆก็เหมาแล้วก็เหมาให้มันสุดๆไปเลย
ก็นั่งรถชมเมืองไง แต่ไม่รู้เข้าใจตรงกันหรือเปล่า
แต่ว่าอยากรู้ว่าขากลับอ่ะ ใช่
ใช่
เล็กแบบคืออะไรวะ ไก่ไก่เป็นเต็มเลย เขาน่าจะสับไก่มาให้แบบตัวหนึ่งเลยอ่ะ ไก่เยอะเลย
แท็กซี่แท็กซี่ กินอิ่มแล้วกลับบ้านนอน
สกายไลน์สกายไลน์โอ้ยมองมาจากโรงแร้มนึกว่ามีปลาโป่งที่ไหน
เย
ที่ไหนที่นี่เอง ว่าที่เท่าไหร่หาย
อ๋อแท็กซี่ขากลับไปส่งได้แค่ถึง ปากซอยนะคะ มันเป็นเหมือนเอ่อซอยแคบที่จะไปหมู่บ้านกัดกัดนะคะ พวกเราต้องเดินต่อเข้าไป อีก จนกว่าจะถึง กัดกัดการ์เด้นเฮาส์นะคะ หลังจากที่นอนพักผ่อนแล้วก็ตื่นเช้ามาทาน breakfast ที่โรงแรมนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปพิชิตยอดเขาฟานซิปันเดี๋ยวออกเดินทางกันค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตึกซันพลาซ่า เรามาที่นี่เพื่อซื้อตั๋ว สำหรับขึ้นกระเช้าเพื่อที่จะไปยังยอดเขาฟานซีปันกันนะคะทุกคน ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นดง ก็คือเหมาเหมานะคะ รวมทุกๆสถานีทั้งรถไฟและกระเช้าก็คือ cable car นั่นเองนะคะ ในระหว่างนี้ก็ชมวิว ตอนนี้เรานั่งกันอยู่บน train วิวสวยมากทุกคน อากาศก็เย็นสบาย เรามาช่วงเช้าเพราะว่า เอ่อ plan คิวเต็ม ก็มาช่วงเช้าวันนี้โชคดีฟ้าเปิด วิวก็คือสวยไม่ไหว ฟ้าแบบสดใสมากค่ะ สวยมากๆ ก็เขาจะมีเป็นสถานีให้เราแวะเดินเท้าเพื่อถ่ายรูปยังจุดต่างๆที่เขาจัดไว้ เดินไปด้วย แวะถ่ายรูปไปด้วย ตรงนี้ก็เหมือนสวนที่เกาหลีเลย ถึงแล้วเข้าคิวขึ้น cable car กันค่ะ cable car ของที่นี่เป็น cable car ที่มีความสูงหรือความยาวที่สุดในโลก และขนาดของตัว cable car สามารถจุผู้โดยสารได้ค่อนข้างเยอะประมาณ ยี่สิบ up เลยก็ว่าได้หรืออาจจะมากกว่านั้นนะคะ เราไม่แน่ใจเพราะว่าไม่ได้นับ กว้างกว่าที่บานาฮิลแล้วก็สูงกว่าที่บานาฮิลด้วย ชื่นชมเลยค่ะว่าคนทำเขาเก่งมาก ก็แวะเป็นสถานี สถานีนี้จะเป็นร้านอาหาร เดี๋ยวเราถึงสถานีแล้วก็ไปชมกันว่ามีอะไรบ้าง ทาดามนี่เลย ปุยนุ่นสีขาว ละมุนมาก วันนี้มื้อเที่ยงเราฝากท้องที่นี่ทานเฝอไก่ ราคาก็ใช้ได้ทีเดียวนะคะ ต้องเข้าใจว่าอยู่สถานที่ท่องเที่ยว ราคาก็จะเพิ่มขึ้นนิดหน่อย รสชาติทานได้ ทานกันเสร็จก็เติมพลังไปลุยกันต่อ เดี๋ยวขอตัวไปทานเฝอไก่ก่อนนะคะ หลังจากที่ อิ่มหนำสำราญ กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะขึ้นรถไฟ เที่ยวสุดท้ายเป็นช่วงสุดท้ายที่ เราจะถึงยอดเขาฟานซีปันแล้ว เห็นธงสีแดงไหมคะทุกคน ใกล้จะถึงแล้วค่ะ แต่ว่า จะต้องเดินขึ้นบันไดไปอีกนะคะ นี่ไงเราขึ้นบันไดมาถึงแล้ว
ไปแล้วเหรอ
แล้วก็ ถ่ายรูปเสร็จสรรพขากลับ ก็นั่งรถไฟลงมา เหมือนเดิมค่ะ ชมวิวสวยๆปังๆ แต่ตอนที่ขึ้นไปข้างบนก็คือเริ่มมีหมอกนะคะ แต่ก็ยังพอเห็นวิวอยู่บ้าง ก็จะกลับลงมาข้างล่างกันแล้ว ก็ยังถือว่าโชคดีที่หมอกไม่ได้หนามาก ให้เราได้เก็บภาพบรรยากาศ เก็บคลิป สวยๆ มาฝากทุกคนกันนะคะ
ฉันจะเอาเขา เออ ตรงนี้
อันนี้เรา นั่งแท็กซี่ นะคะ ไป โมอาน่าคาเฟ่นะคะ ไปถ่ายรูปกัน ค่าเข้า แปดหมื่นดง ได้รับน้ำฟรีหนึ่งขวดนะคะ นี่สถานที่แบบมีที่ถ่ายรูปเยอะมาก สวยมากค่ะทุกคน และวันนี้ก็เป็นปาร์ตี้
ส่งงานส่งงานส่งงาน
คืนสุดท้ายของเราที่ กัดกัดการ์เด้นเฮาส์นะคะ อันนี้เราสั่งเป็นชาบู
มันแค่แบบ
แซลมอนไว้กับทางที่พักนะคะอร่อยมากทุกค
โอ้ before after before after จ้า
น นี่ กินแทบจะ <laughs> ไม่เหลือแล้ว แฮปปี้มาก
เป็นคนบอก
เช้าวันนี้พวกเราก็จะอพยพเข้า เมืองฮานอยนะคะ ก็คือ ออกจากซาปาโดย Sleeping Bus นะคะ ก็อันนี้คือ เดี๋ยวจะไปที่สถานีขึ้นรถบัสนอนนะคะ ที่เรา booking กันไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดินทางยาวๆกันไป ห้าถึงหก ชั่วโมงค่ะ
รีวิวการขึ้นบัสนอนครั้งแรกจ้า
เอารองเท้าใส่ถุงจ้า เดิน อันนี้เรารีวิว Sleeping Bus นะคะ หรือว่าบัสนอนนะคะ เรานั่งจากซาปาไปฮานอยค่ะ ค่ะ เราก็จะใช้เวลา ห้าถึงหก ชั่วโมงนะคะ โดยประมาณนะคะ จะถึงฮานอยนะคะ ก็นอน ชมวิวภูเขากันไปพลางๆก่อนนะคะ เราจองมาเป็น เอ่อ วี ไอ พี นะคะ เราจะนอนชั้นสองนะคะ ก็จะมีที่เสียบชาร์จแบต ยู เอส บี จอ แอล ซี ดี หูฟังนะคะ แล้วก็น้ำดื่มหนึ่งขวดนะคะ ราคาก็อยู่ประมาณ แปดถึงเก้าร้อย นะคะ ก็ที่กว้างมากค่ะ นอนสบายๆเลย ก็หลังจากที่นอนแวะทานข้าวชมวิวธรรมชาติก็ถึงตัวเมืองฮานอยแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวก็จะ ไปตรงจุดจอดรถนะคะ ดีมากเลยนะคะที่เราบุ๊กโรงแรม ใกล้ๆกับย่าน มีแบบเหมือน เอ่อ ย่านคนเยอะๆอะค่ะ น่าจะเป็นตรงใจกลางเมืองเนาะ เพราะว่า มีร้านอาหาร มี ผับบาร์เต็มไปหมดเลย แล้วก็คนเยอะมากๆ และที่สำคัญ
กับกาบกับกาบ
อากาศ ร้อนมากค่ะ ตกเย็นก็ไปเดินทะเลสาบคืนดาบ
ดูการข้ามถนนที่ ฮานอย ของสองนางพญา
แล้วก็ ไปเที่ยววัดกันนะคะ แล้วก็
นางพญาแมมมอส
เดินแบบเมื่อยเลยอะค่ะ ทั้งเมื่อยทั้งร้อน สุดท้ายก็
รอดไม่รอดรอดไม่รอดโอ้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 ตุ้ม
ทะเลสาบคืนดาบจ้า ฮานอย ฮานอย ค่ะ และในค่ำคืนนี้ก่อนที่เรา จะ กลับบ้านพรุ่งนี้เช้าเราขอปิดท้ายด้วยการรีวิว Area ห้าสิบเอ็ด Pub and Restaurant นะคะ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับโรงแรมที่พักของพวกเรานั่นเองในเมืองฮานอยนะคะ โดยรวมๆก็คือปังไม่ไหวค่ะ แนะนำทุกคนนะคะ Morning ค่ะทุกคน เช้าวันนี้ก็ยังพอมีเวลาเหลืออีกนิดหน่อยนะคะ
ขึ้นฟังนี่ได้บ่
เราก็เดินออกมาแล้วก็เรียกแกร็บนะคะ ไปนี่ค่ะ ฮานอย Train Street นะคะ คาเฟ่ริมทางรถไฟเก๋ๆชิคๆนะคะ ไปถ่ายรูปกันค่ะ แล้วก็ไปที่โบสถ์โจเซฟนะคะ วันที่เราไปก็คือโบสถ์ปิดทำการนะคะ ก็ถ่ายรูปข้างหน้าได้นะคะ สวยมากค่ะ เราก็เที่ยวมาประมาณนึงนะคะ ก็มีเวลาเหลืออยู่ชั่วโมงเศษๆโดยประมาณก็เลยตัดสินใจชวนกันนั่งบัสทัวร์ฮานอยนะคะ ก็ราคาหนึ่งชั่วโมงตั๋วหนึ่งใบอยู่ที่ สามแสนดงนะคะ ก็นั่งได้รอบเมืองฮานอยเลยค่ะ เขาก็จะแวะจอดเป็นจุดนะคะ ให้ไปเดินเที่ยวถ่ายรูป เอ่อชมวิวเมือง อันนี้ช่วงใกล้ๆจะห้าโมงแล้ว อากาศก็ร้อนเช่นเคยค่ะ นั่งรถเสร็จแล้วก็จะไปที่โรงแรมเพื่อเอากระเป๋าที่ฝากไว้แล้วก็ไปสนามบินนะคะ ชมวิวเมืองฮานอยด้วยกันนะคะทุกคนก็ได เวลา กลับบ้านแล้วค่ะ หลังจากที่ไป
ก็หมายถึงว่าก็เพิ่งลงไง
เอากระเป๋าที่ฝากไว้ที่โรงแรมแล้วก็
เพิ่งลงแล้วก็แบบว่า รอ
เหมารถ จากโรงแรมมาส่งที่ สนามบิน ฮานอยนะคะ หรือว่านอยไป ก็รอขึ้นเครื่อง กลับบ้านเราค่ะ มาทำงานหาเงินเพื่อไปเที่ยวทริปต่อไปค่ะ และทริปหน้าของเราก็จะกลับมาเยือนที่ประเทศเวียดนามอีกเช่นเคย ส่วนจะเป็นเมืองไหนนั้นขออุบไปก่อน To Get Her Trip ของเรา จะโหดมันฮา สนุกแค่ไหน อย่าลืมรอติดตามชมกันที่ ช่องนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ